สวัสดีครับ เอฟ ซี ช่อง YouTube ช่องลุงช้างเฉยๆวันนี้ลุงช้างมา แหวกแนวนะครับแหวกแนวปกติจะถ่ายที่ดิน ที่ดินริมแม่น้ำเป็นหลักนะที่ดินริมแม่น้ำเป็นหลักวันนี้มาถ่ายสวนนะ สวนนะครับเป็นสวนผลไม้หลากหลายนานาชนิดนะครับ หลักๆในสวนนี้ก็เป็น มีตั้งแต่ขนุนนะขนุน เดี๋ยวผมถ่ายให้เห็นในขนุนนะครับขนุน ออกลูก เยอะแยะมากมาย ขนุนนะครับ ดูไปพร้อมกันนะพร้อมกันนะครับ ขนุน แล้วก็เป็นสวนที่เขาวางระบบน้ำท่าดี ระบบมีสปริงเกิลนะนี่ อันนี้คือทุเรียนนะทุเรียน ทุเรียนหมอนทองหมอนทอง ติดลูกอยู่กำลังยังไม่สุกนะยังไม่สุก เดี๋ยวให้เห็นข้างบน ต้นนี้ก็มีหนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ดแปดต้นนะ ลูกลูก ลูกหนึ่งลงมาสักห้าหกโลได้นะครับ หลักๆก็เป็น ทุเรียนนะทุเรียน อันนี้หมอนทองทั้งนั้นเลยนะครับ เนี่ยระบบน้ำท่าดูแลกันสปริงเกิลนะครับ ทุเรียนเนี่ยเขาบอกต้องดูแล ยิ่งกว่าลูกฮะถึงจะได้ ถึงจะได้ผลขนาดนี้นะครับต้องดูแลเอาใจใส่ ตลอดปีโอ้ตัวนี้ดกฮะดก แต่ดูข้างบนนะข้างบนโอ้โห เงินทั้งนั้นนะเงินทั้งนั้นนะครับ นี่ก็ต้นประมาณห้าหกปีกำลัง ก็ให้ผลไปอีก เป็นสิบสิบปีฮะ นะครับเป็นสิบสิบปี ดูต้นนี้ต้นหนึ่ง บานเลยข้างบนบานเลยพี่น้องบานเลยนะครับ เอ่อก็ มีมะม่วงฮะมะม่วง ทุเรียนนะครับทุเรียน ต้นมะม่วงมะม่วงน่าจะเก็บส่งไปแล้ว ขนุนนะครับขนุนแล้วก็กระท้อนดูให้ให้ดูกระท้อน กระท้อนก็กำลังนะห่อที่เขาห่อ กระท้อนห่อ มีไก่ป่าด้วยฮะไก่ป่า ไก่ป่ามาอยู่ได้ไงเนี่ย ตรงนี้ไม่มีบ้านคนนะอยู่ อยู่เป็นเป็นสวนเดี่ยวๆเลยนะครับ อ๋อ อ่ามีเนี่ยกระท้อนกระท้อน กระท้อนก็ขึ้นไปห่อขึ้นไปห่อกระท้อนเป็นกระท้อนอ่า อ่ากระท้อนอะไรนะ หวานอร่อยฮะกระท้อนนะครับ กระท้อนทุเรียนนะกระท้อนทุเรียนอ่านี่มะยงชิดมะยงชิด มะยงชิดเก็บไปแล้วนะครับเก็บไปแล้ว อันนี้ก็ลูกอันนี้ก็ต้นต้น แก่แล้วในฮะต้นมังคุดอ่ามังคุดเนี่ยมังคุด มังคุดก็จะออกนี่ก็มีลูกนะมีลูกมังคุด ก็ก็จะซื้ออ่าออกไล่ๆกับทุเรียน กินทุเรียนแล้วก็ต้องกินมังคุดเนี่ย ถ่ายเห็นลูก นะมังคุดนะครับมีนะมีลูกนะ ข้างบน มันซ่อนๆอยู่ในใบนะมีมีลูกนะ ทุเรียนมังคุดอยู่ใกล้กันกินแก้ร้อนใน นะครับ นู่นต้นทุเรียน ต้นทุเรียนนะครับระบบ ระบบเขาวางไว้ดีนะครับเนี่ยระบบ น้ำท่าดีต้องให้น้ำอย่างนี้เลยนะครับ ลงทุนไว้เยอะแล้วนะครับลงทุนไว้เยอะ ทุเรียน ต้นที่ยังไม่ออกลูกก็มีนะต้น เนี่ยต้นนี้ต้นนี้นะสักสามสี่ปี ปีหน้าน่าจะออกแหละ หลายต้นเลยนะหลายต้น นะครับ ตรงนี้สิบ เนื้อที่ประมาณสิบไร่ฮะสิบไร่ เจ้าของต้องการขายต้องการขายนะครับไร่ละล้านห้า อยู่ โซนเขาเพิ่ม เขาเบิ่มบ้านนา จังหวัดนครนายกฮะ ท่านจะซื้อสวนไม่ต้องไป ไม่ต้องไปถึงระยองฮะไม่ต้องไปถึงระยอง ไม่ต้องไปถึงระยอง เนี่ยหนูลุงเจ้าของมาแล้ว
ของเมื่อกี้เขาบอกผู้ใหญ่แล้วค่ะ พอดีหนูพา พี่เข้ามา ไม่เป็นขออนุญาต
ครับไม่เป็นไรครับ
อันนี้เจ้าของเลยใช่ไหม วันนั้นมารอบนึงแล้ว
ลุง ต้นต้นทุเรียนสักกี่ต้นเนี่ยทั้งหมดคร่าวๆเป็นร้อยนะเป็นร้อย
เป็นร้อยครับ
เนี่ยที่ประมาณสิบไร่เนาะ
ประมาณสิบไร่
ครับ
ค่ะพี่คนแบบนั้น
ลูกดกมากลูกดกมาก
พอดีจริงๆ
ต้นที่ผมถ่ายนี่กี่ปีแล้วลุงพี่ ออกลูกมากี่รอบแล้ว
ออกลูกมาสามสี่รอบแล้ว
สามสี่รอบเองเนาะ ไอ้อย่างต้นโน้นอ่ะต้นโน้นเท่าไหร่ฮะสี่ปีป่ะ
สี่ปีขึ้นทุกทุกต้นครับ
ต้นต้นที่ยังไม่ออกอ่ะ
ครับ
แต่เป็นเหรอ
เจอเจ้าของพอดีก็สัมภาษณ์นะสัมภาษณ์ นี่สวนทุเรียนใกล้กรุงเทพฮะไม่ต้องไปหาไกลนะ
พี่พี่พี่เป็นคนที่นี่เลย
นะครับ
ครับบ้านอยู่นี่ครับ
อ๋อ ผู้ใหญ่ดีเนาะ
กำนัน
เป็นกำนัน
เป็นกำนัน
พี่เป็นผู้ใหญ่ปะ
ไม่ครับ
ครับสนใจก็ทักทายมานะครับ อีกคลิปหนึ่งจากช่องลุงช้างนะครับสวย เห็นลูกทุเรียนและ เงินทั้งนั้นนะเงินทั้งนั้นที่อยู่บนต้นทุเรียน
เยอะมากสิบไร่
ฝากกดติดตามกด subscribe นะครับช่องลุงช้าง วันนี้ขายสวนนะครับขายสวน ขอบคุณครับสวัสดีครับ